ตัดใจมันลำบากตัดแว่นดีกว่าเว้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้พอดก็พาทุกคนมาตัดแว่นกันที่ Monde นะครับคือประทับใจเป็นอันดับแรกเลยคือที่นี่สะอาดมาก พนักงานต้อนรับดีมากครับและร้านนี้นะครับเขามีการรับประกันจากพี่ๆพนักงานเลยนะครับว่าใส่ไม่สบายทางร้านยินดีเปลี่ยนเลนส์ให้จนกว่าจะใส่สบายนะครับปัญหาหลักๆที่พอดเลือกที่จะมาตัดแว่นที่ Monde นะครับก็คือเวลาเล่นโทรศัพท์หรือว่าอยู่หน้าจอคอมนานๆเนี่ยพอดก็จะมีไมเกรนขึ้นแบบปวดหัวมากปวดตามากไม่สบายตาเลย ก็เลยอยากที่จะลองมาตัดแว่นดูครับและร้านที่หลายๆคนแนะนำก็คือ Monde นี่เอง พาพ่อแม่พี่น้องไปตัดแว่นในโอกาสพิเศษได้นะครับ เพราะที่นี่ราคาถูกมากเริ่มต้นที่ 990 บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะครับพนักงานที่นี่บริการดีมาก ดูแลทุกขั้นตอนเป็นอย่างดีเลยครับ ตอบทุกข้อสงสัยได้ และที่นี่ยังมีนักทัศนมาตรหรือหมอแว่นให้คำแนะนำดีมากๆเลย ใครที่มีปัญหาสายตาต่างๆ สามารถปรึกษาได้เลย แล้วก็จะได้รับคำปรึกษาได้ทันทีเลยครับ นี่พอดก็ได้มาแล้วนะครับ แว่นตาเท่ๆจากร้าน Monde นะครับ ใส่ง่ายใส่สบายมากครับน้ำหนักเบา และที่สำคัญนะครับ ใส่แล้วหล่อด้วย นี่นี่โชว์หล่อไปอีก